Is my own life Channel สวัสดีครับ มาพบกันนะครับในคลิปนี้นะครับ หลายๆคนที่ยังสับสนยังกังวลอยู่นะครับ กับการตั้งแอดมินไลฟ์สดนะฮะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าใส่ประแจใส่ประแจนะฮะเพื่อที่จะวางลิงก์เพื่อนได้วางลิงก์ตัวเองได้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะดูแลคนเข้ามาป่วนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมนะครับ สามารถที่จะวางลิงก์ได้นะครับ ดูแลคนที่เข้ามาในไลฟ์สดเราได้นะครับ เพื่อช่วยผู้ที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับแอดมินก็จะดูแลในการนะครับในแชทสดนะครับในการไลฟ์สดเนาะนะครับไม่ว่าจะขึ้นด้วยของ YouTube นะครับหรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ StreamYard Restream นะครับอะไรต่างๆนะฮะที่เราสามารถจะขึ้นไลฟ์สดได้แล้วก็ตั้งแอดมินนะครับเราเรียกกันแอดมินนะครับผู้ดูแลไลฟ์สดนั่นเองนะครับก็มีหน้าที่อย่างไรบ้าง และก็ทำอะไรได้บ้าง หลายๆคนก็ยังกังวล หลายๆคนก็ยังกลัวนะครับอยากจะบอกว่าสิ่งที่ YouTube ให้เราทำได้นะครับ เราสามารถทำได้ทุกอย่างนะฮะไม่มีข้อจำกัด เพียงแต่ว่าในการส่งข้อความในแชทนะครับเป็นคำที่ลามกวางลิงก์ที่ไม่ปลอดภัยนะครับชักชวนไปการพนันอะไรพวกนี้มันจะทำไม่ได้นะครับ และการวางลิงก์ในตอนไลฟ์สดนะครับเจ้าของช่องนะครับสามารถที่จะนำลิงก์จากที่ไหนก็ได้นะครับที่เป็นลิงก์ของ YouTube นะครับมาวางเสนอในแชทสดของเรานะครับก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่เจ้าของช่องตั้งเป็นแอดมินนะครับก็สามารถที่จะเอาลิงก์นะครับที่เป็นลิงก์ YouTube นะครับมาวางได้เหมือนกับเจ้าของช่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่ที่เป็นแพลตฟอร์ม YouTube นะครับและก็ไม่สามารถที่จะเอาลิงก์เว็บไซต์ลิงก์แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับมาวางในไลฟ์สดได้ เพราะว่า YouTube ป้องกันไม่ให้เราชักชวนนะครับสมาชิก YouTube ไปดูในแพลตฟอร์มอื่นนะครับเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวตามกันไปดูในคลิปนี้นะครับวันนี้ผมก็เข้าไปดูที่ไลฟ์สดของนิ่มชาแนลนะครับแล้วก็ขอให้เขาตั้งผมเป็นแอดมินนะครับอ่าแล้วผมก็เข้าไปดูว่าเวลาเขาตั้งเราเป็นแอดมินแล้วเขาแจ้งกลับมาเราอย่างไรนะครับเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมกันในคลิปนะครับโอเคนะฮะไปต่อกันเลยครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับเข้าไปดูวิธีการเจ้าของไลฟ์สดตั้งเราเป็นแอดมินนะครับก็ไปกันที่มือถือกันเลยทีเดียวนะครับเข้า YouTube กันเข้าไปนะครับค้นหาช่องที่เราต้องการจะจะเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับแล้วเขาก็จะได้ตั้งเราเป็นแอดมินเพื่อให้เราช่วยเหลือในการทำไลฟ์สดนะครับดูแลไลฟ์สดนะครับนะฮะก็คลิกกันเข้าไปเลยทีเดียวนะครับเข้าไปที่ YouTube นะครับ นะฮะผมก็ค้นหานะครับ อ่านิ่ม Channel เนาะนะครับ เพื่อที่จะ เข้าไปยังช่องเนาะนะครับ นะฮะเจอแล้วก็เข้าไปเลยทีเดียวนะครับ อ่าตอนนี้เขาก็กำลังไลฟ์สดกันอยู่นะครับผมก็เข้าไปพูดคุยทักทายนะครับแล้วก็ ให้เขา ตั้งเป็นแอดมินไลฟ์สดนะครับแล้วมันจะมีข้อความมาแจ้งเตือนเราอย่างไรนะครับหน้าที่ของเราเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับ ขออภัยนะครับผมใช้ธีมสีดำนะฮะ ข้อความอาจจะไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับค่อยๆดูกันไปกันแล้วกันนะฮะ ก็บอกไปว่าเออกำลังบันทึกวิดีโอหน้าจอมือถือกันอยู่นะครับเพื่อที่จะบันทึก นะครับว่าเวลาเรา ได้รับ จากเจ้าของช่องตั้งเราเป็นแอดมินจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ได้ บอกกันมาก่อนนะครับก็เข้าไปทักทายเลยนะครับให้เขากด ตั้งผมเป็นแอดมินไลฟ์สดนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับพูดคุยทักทายกันเข้าไปนะครับ แอดมินไลฟ์สดกับแอดมินช่อง ยูทูบ คนละประเด็นกันนะครับคนละส่วนกันนะครับ ในส่วนนี้เราก็มาดูกันที่ว่าการเป็นแอดมิน ไลฟ์สดกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะ นำเรื่องราว การที่เราเป็นแอดมินช่อง ยูทูบ นะฮะมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ เป็นแอดมินแบบผิวเผินนะครับดูแลแค่เรื่องไลฟ์สดไลฟ์สดเท่านั้นเองนะฮะ ก็ดูๆไปนะครับก็อธิบายเพิ่มเติม กันต่อไปว่านะครับเราสามารถ ตั้งแอดมินเพจได้นะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับเขาไม่ได้บอกว่าอย่างมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไปเห็นต่างประเทศกันที่เขาทำช่องกันแล้วนะครับ เพื่อนเข้ามาเป็นร้อยนะครับเขาก็ตั้งแอดมิน เป็นร้อยช่องนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆวางลิงก์แนะนำคลิปตัวเองแนะนำช่องตัวเองเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์สด ที่อยู่ในแชทเขาก็ไปพูดคุยทักทายไปชมคลิปกันนะครับ ไป เพิ่มเติมชื่นชอบกันก็กดติดตามกันไปนะฮะประมาณนั้นนะครับ กลับก็มาพูดคุยกันต่อนะครับ ถึงการ ตั้งแอดมินไลฟ์สดนะครับ นะครับตอนนี้นะฮะในไลฟ์ยังไม่ได้ตั้งผมเป็นแอดมินนะครับ ก็ ยังไม่ได้ มีประแจนะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอให้ นิ่ม Channel นะครับ ตั้งผมเป็นแอดมิน ไลฟ์สดก่อนนะครับถึงจะ มีข้อความแจ้งมาว่าเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ นี่เป็นกฎของ ยูทูป นะครับไม่ใช่ว่าเรามโนกันเองนะฮะ พูดคุยอะไรแล้วเราต้องหาหลักฐานมาพูดมาคุยกันนะครับไม่ใช่บอกว่าผิดกฎผิดกฎผิดกฎ นะครับ คนไม่รู้เรื่องเขาก็กลัวนะครับ เราจะต้องนำ ซึ่งหลักฐานนะครับ การทำงานของ ยูทูป มาแจ้งให้ เพื่อนๆเราได้ทราบด้วยนะครับว่ามันเป็นกฎกติกาของ ยูทูป นะครับไม่ใช่เป็นการมโนขึ้นมาเองนะฮะ รอสักครู่นะครับ รอที่ว่าการที่เขา ตั้งเราเป็นแอดมินแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ส่งสติกเกอร์ไปเรื่อยนะครับ ก็พูดคุยกัน ในไลฟ์สดนะครับ บังเอิญว่าตอนที่ผมบันทึกนะครับเสียงรถเสียงลาก็เยอะนะครับเสียงคลิปก็ดังก็เลยปิดเสียงดีกว่ามาบันทึกพูด คุยให้ ให้ฟังใหม่ นะครับว่า อย่าไปกังวลนะครับกับการเป็นแอดมิน ไลฟ์สดนะครับอย่าไปกังวลกับการวางลิงก์นะครับตราบใดที่คุณวางลิงก์ของ ยูทูป นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่องใครก็แล้วแต่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยูทูบ เขาให้เราทำได้นะครับ ไม่ใช่ผิดกฎกติกาอะไรนักหนานะครับถ้าสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เขาคงไม่ให้เราทำนะครับ การส่งสติกเกอร์เยอะมันก็โดนบล็อกเป็นเรื่องปกติการพิมพ์ข้อความส่งไปทีๆก็โดนบล็อกเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้เรื่องเสียหายอะไร นะครับยังคงทักทายกันอยู่เรื่อยๆนะครับยังไม่มีอ่าตอนนี้ Action นะครับไปที่ช่องนะครับสามารถที่จะเห็นข้อมูลได้นี่นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับข้อมูลตรงนี้นะฮะ ครับมาดูข้อความกันตรงนี้นะครับ เมื่อเขาตั้งแอดมิน ไลฟ์สดเราแล้วมันจะมีข้อความมาแบบนี้นะครับ ขณะนี้คุณเป็นผู้ดูแลช่องแล้ว ครีเอเตอร์ไว้วางใจให้คุณช่วย สร้างชุมชนที่สร้างสรรค์และปลอดภัย ขณะนี้คุณจะดำเนินการ ดังต่อไปนี้นะครับ ลบข้อความที่ไม่เหมาะสมนะฮะ จำกัดการใช้งานของผู้เข้าร่วมในแชทสด ชั่วคราวนะครับ ซ่อนผู้ใช้จากช่องนะครับจัดการข้อความที่ ถูกระงับไว้เพื่อการตรวจสอบนะครับนี่ครับหน้าที่ของเรามีแค่นี้ครับไม่สามารถที่จะไปทำลายลบช่อง เจ้าของช่องได้นะครับหน้าที่เรามีแค่นี้นะครับ อย่าไปกังวลนะครับแอดมินไลฟ์สดมีแค่นี้นะครับ ขนาดแอดมินช่องยังลบช่อง เจ้าของไม่ได้เลยนะฮะอ่านี่คือข้อความ ที่เราได้รับประแจกันนะครับอ่าอย่าไปกังวลกันมากมายนะครับนี่คือคำตอบนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูวิธีการตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกดูตรงนี้นะครับมันมี action นะครับไปที่ช่องนะครับหรือว่านำออก นะครับแล้วผมก็เข้าไปดูนะครับกดเข้าไปดูนี่ครับ กดไปที่ช่องนะนำไปที่ช่องก็คือไปที่ช่องของเราหรือว่าไปที่ช่องคนอื่นนะครับนี่คือการไปที่ช่องนะครับถ้านำออกก็คือนำออกได้แค่ข้อความกับสติกเกอร์นะครับถึงแม้จะเป็นข้อความของเราเองก็ออกได้นะครับ อ่าแล้วมาดูกันต่อนะครับผมจะ นำไปที่ บ้านของลูกกวางนะครับน้องกวางน้องกวางนะครับกดเข้าไปนะครับ อ่ายังไม่ถึงใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงตรงนี้นะครับ ไปที่บ้านน้องกวาง นะครับ อ่ามันก็มีข้อความนี้ไปที่ช่องรายงานนำออกกำหนดผู้ใช้กำหนดเวลา นะครับไปที่ช่องนี่นะครับไปที่ช่องนะครับก็สามารถที่จะไปดูช่องนั้นได้เลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับ นะฮะ การเป็นแอดมินไลฟ์สดนะครับไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิดการวางลิงก์ไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเป็นระบบที่ ยูทูบ ให้เราทำได้นะครับขอบคุณครับ